สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้นะคะแปมจะพาทุกคนมารีวิวนะคะ ไม่ใช่คันนี้นะ ไม่ใช่คันนี้ แต่เป็นคันนู้นเลยนะคะ คันตรงนู้นนะคะ เป็นรถฮุกที่แปมเคยบอกว่าแปมจะรีวิว แปมจะรีวิวนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันแต่ก่อนอื่นแปมจะพาทุกคนมาชมคันนี้ก่อนนะคะสองคันนี้เลยนะคะสองคันนี้นะคะแปมจะเอาไปจอดที่สาขานครปฐมนะคะ เป็น อีซูซุนะหกล้อ เอฟ อาร์ อาร์ นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะ ช่วงช่วงของคัสซีอะค่ะ ยาวอยู่ประมาณห้าเมตรหกสิบเซนนะคะ นี่เลย อันนี้คือรีวิวให้คร่าวๆก่อนนะคะ ลูกค้าที่กำลังหารถหกล้อช่วงยาวอยู่สามารถแวะเข้าไปชมได้นะคะ ที่เช็คแชมป์สาขานครปฐมนะคะ แล้วก็อีกคันนึงนะคะเป็นหัวลากฮีโน่นะคะสามร้อยสี่สิบสี่แรงปีหกหนึ่งนะคะ คันนี้ปีหกหนึ่งแต่ว่าเลขไมล์ค่อนข้าง สูงนิดนึงนะคะ ประมาณ สามแสน นิดๆนะคะ ราคาก็ไม่แรงมาก พร้อมกับหาง semi dump นะคะ ยี่ห้อพนัสเลย คันนี้คือใส่ระบบดัมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หัวลากดัมนะคะ คันนี้ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ หารถหัวลากดัมนะคะ หัวลากสามร้อยสิบสี่แรงพร้อมกระบะ semi dump นะคะ สามารถแวะชมได้นะ รถอยู่ที่จะเอาไปจอดอยู่ที่สาขานครปฐมนะคะ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับสองคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์พี่หนิงเนาะ เบอร์ศูนย์หกสามนะคะ ห้าหกหนึ่ง หกเก้าสองสี่ นะ เดี๋ยวแปมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะ เบอร์พี่หนิงสาขานครปฐมเนาะ เดี๋ยวแปมจะพาทุกคน ไปชมรถฮุกกันแล้วนะคะ เนี่ยพี่ปอนกำลังขับมา เดี๋ยวแปมพาทุกคนมาชมคันนี้ อย่างที่เคยรีวิวไปรอบที่แล้วว่า จะทำการนะคะ รีวิวแบบเต็มรูปแบบเนาะ ทั้งภายนอกภายในการใช้ ฮุกนะคะ กระบะแบบนี้นะ นี่เลย เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆก่อน นะคะ อันนี้คือด้านนอกนะ บอลอยู่ด้านใน เดี๋ยวแปมพาไปดูด้านใน เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระบะเหมือนเขาบรรทุกพวก พวกเอ่อเศษเหล็กมาบ้างนะ เศษเหล็กพวกสารอะไรอย่างเงี้ย คันนี้นะคะ รถฮุกคันนี้เป็น รถปีหกศูนย์นะคะ เป็นรถปีหกศูนย์เนาะ ราคาอยู่ที่สองล้านนะคะห้าแสนบาทเนาะ เดี๋ยวจะให้ปอน ลองเล่นดูนะคะ นี่ ราคาคันนี้นะคะ ยู ดี Quester นะคะ สามร้อยเจ็ดสิบ แรงเนาะ สามร้อยเจ็ดสิบ แรงปี หกสิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนบาทนะ ใช้เงินดาวน์นะคะ สามแสน บาท ใช้ สี่แสน บาทพร้อมประกันนะคะ ส่งค่างวดได้ทั้ง สี่ ปีและ ห้า ปีเลยนะ ถ้า ถ้า สี่ ปีจะอยู่ที่ หกหมื่นแปดร้อย กว่าบาทนะคะ ส่วนถ้าเป็น ห้า ปีจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้คือทดลอง ให้ได้ชมกันเนาะ ท่านใดที่กำลังหารถประเภทนี้อยู่นะคะ รถคันนี้จะจอดอยู่ที่สาขา ระยองเนาะ สาขาระยองนะคะ สามารถแวะมาชมรถได้นะคะ ราคาต่อรองหน้างานได้นะ เดี๋ยวมาชมรถมาทดลองกันดูก่อนได้นะคะคันนี้ เนาะ นี่เดี๋ยวชมกันก่อน ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถไม่ว่าจะเป็นรถหัวลากนะคะอ่ารถหัวลาก รถสิบล้อดั้มหกล้อดั้มหางเซมิดัมหางพื้นเรียบ หางก้างปลา ประเภทบรรทุกนะคะ รถบรรทุกสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์แปมเนาะ แล้วก็เบอร์พี่ทิพย์นะคะ เบอร์แปมก็เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก นะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์ก็เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่ เดี๋ยวให้พี่ปอนทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้เนาะ แล้วก็แจ้งสาขาว่า พี่หนิงอยู่สาขาอะไรนะคะ แปมอยู่สาขาอะไร พี่ทิพย์อยู่สาขาอะไรเนาะ เลื่อนได้แค่นี้ใช่ไหม พี่พี่ไม่ลองเลื่อนให้สุดเลยอะ เดี๋ยวให้ปอนลองเลื่อนให้สุดเลย ตัวนี้เหมือนเอ่อ ล้อลูกเลื่อนมันยังไม่ทำงานนะเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจรถนะคะ คันนี้แบบก็จะทำการเอ่อ เช็ครายละเอียดต่างๆให้เนาะ คันนี้ก็จะเป็นการเก็บงานให้นะคะ ราคานี้เป็นการเก็บงานให้เนาะ นี่เลย อันนี้คือเอาลงมาสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่พาไป
มันจะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหน่อยเพราะว่า roller มันไม่มันไม่มันไม่หมุน
มันไม่หมุน ก็เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าสนใจก็เราทำให้อยู่แล้ว
วาวฟิกเกอร์
พี่พาไปชมตรงรถกับหัวเก๋งหน่อยก็ได้ปะ
มา
คันนี้ล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ
ภายในในระบบของฟาวฟิกเกอร์
ฟาวฟิงเกิลนะคะ เดี๋ยวแบมพาไปดู นี่ก่อน นี่
นี่นานๆที่รถเพิ่งมา
นานๆทีจะมีรถแบบนี้เข้ามาเนาะ เดี๋ยวแปมพาไปชมภายในนะคะ คันนี้แปมก็ ยังไม่ได้ดูว่าเลขไมล์มันเท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปชมกันพร้อมกับแปมเลยแล้วกัน ชึบ นี่ภายในนะคะ อึ๊บ
พลาสติกยังไม่แกะทุกอันเลยเนี่ย
พลาสติกคือแบบว่ายังเดิมมันพลาสติกยังไม่ออกเลยอะไม่มีการแกะไม่มีอะไรเลยนอกจาก ตรงนี้ตรงที่เขานั่งอย่างเดียวนะคะ ชึบ นี่ ตัวอุปกรณ์ เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน นี่เลย ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะคะ หนึ่งร้อยกว่ากิโลเนาะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่ แอร์เย็นฉ่ำมาก อันนี้ฝ้าเพดานด้านบนก็ ยังดูดีอยู่นะคะ คืออุปกรณ์ทุกอย่างภายในนี่คือ ไม่มีอะไรแตกหักนะ ชึบ ไปเดี๋ยวแปมพาไปดูสภาพยางนะคะ ต่อไปก็เป็นสภาพยางนะ คือราคานี้ลูกค้าที่แบบว่าอยากให้เปลี่ยนยางให้อ่ะ คือมาคุยกับ มาคุยกันที่เช็คแชมป์ได้เลยนะว่า ราคานี้เปลี่ยนยางได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ รายละเอียดเพิ่มเติมเก็บงานเก็บสีอะไรตรงไหน เรามาคุยกันได้เลยนะคะ ที่เช็คแชมป์สาขาระยอง นี่ เป็นตัวระบบของ Palfinger คันนี้นะคะ ยาวกระบะมันยาว ห้าเมตร แปดสิบ เซนนะคะ ความกว้างนะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองเมตร สี่สิบเจ็ด เซนเนาะ ส่วนความสูงของกระบะนะคะ อยู่ที่ สองเมตร สิบ เซนนะ อันนี้คือ
ด้านหน้า
ด้านหน้านะคะ
รถ ล้างอย่างเดียว
นี่เลย
นี่บางคันไม่มีมาให้เนี่ยตัวยกล้อยกหัวเนี่ย
ใช่ บางคันก็มี บางคันก็ไม่มี
ใช่หายากด้วยนี่ตัวนี้ ใช้กับวอลโว่สแกนเนียใช้กันไม่ได้ตัวนี้ยาวกว่า
ใช้ไม่ได้ตัวนี้มันยาวกว่าใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ยาวกว่า
ค่ะพี่ปอนเอาขึ้นได้เลยค่ะ
มันจะเสียวๆกว่ารถดำเยอะเลย
ทำไมอ่ะ กึดกึดกึดใช่ไหม ที่มันเป็นแบบ เสียวๆนี่เพราะ ล้อล้อไอ้ตรงนั้นมันไม่ไม่ได้หมุนนะเนาะ ก็เลยแบบว่าอันนี้นิดนึง ก็สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังหารถประเภทนี้อยู่นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์แปมและเบอร์พิทิพย์เนาะเบอร์แปมนะคะ เบอร์ศูนย์หกสาม เก้าสองเก้า หนึ่งหนึ่งสี่หกนะคะ ส่วนเบอร์พิทิพย์ก็เบอร์ศูนย์เก้าสี่นะคะ หกสองเก้า หนึ่งสี่เก้าสี่เนาะราคารถคันนี้นะคะ เป็นเอ่อ ยี่ห้อนะคะ ยู ดี Quester เนาะสามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบแรงนะคะ รถปี หกสิบ นะคะ ใช้เงินดาวราคารถคันนี้นะคะสองล้านห้าแสนบาท ใช้เงินดาวอยู่ประมาณ สามแสนนะคะ ใช้ สี่แสนพร้อมประกันส่งงวดได้ทั้ง สี่ ปีและ ห้า ปีเลยเนาะ ถ้าส่ง สี่ ปีนะคะ หกหมื่นแปดร้อย กว่าบาท ถ้าส่ง ห้า ปีก็ ห้าหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแปมก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe เนาะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเห็นแปมนะคะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ